เปิดไมค์ให้หน่อย
อืม อืม โอ้โห ห่อเป็นถุงเลย
พร้อมไหม
พร้อมจ้ามาเลยครับ
ครับ
ค่ะพี่เต้ยถึงเรื่อง
ของขวัญ
ของขวัญแกของขวัญ
ของขวัญชิ้นใหญ่จากแจ็คสัน
อ๋อคือ เขาติดต่อมาก่อนทางทีมหวังดีไซน์เขาติดต่อมาแบบโอเคเขาอยากจะมอบ special gift ให้เรา เราก็เลยแบบ โอเค thank you so much อีกทีหนึ่ง <laughs> เขาก็เลยส่งมาตอนแรกในใจผมก็คิดว่าแบบโอเคคงจะได้เหมือนพี่ก๊อฟหรือเปล่าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเป็นชุดของเขาที่เพิ่งออกคอลเลกชันใหม่มาปรากฏว่าส่งมาถึงบ้านปั๊บ ชิ้นใหญ่มาก เราก็แบบอะไรวะเนี่ยกรอบรูปเขาหรือเปล่าพร้อมลายเซ็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่อยากเปิดดูว่ามันคืออะไรเดาๆไปก่อนแล้วจนกระทั่งมาถ่ายคลิปแบบเปิดให้ทุกคนได้เห็นก็ฝากติดตามในเต้ยไว้เฮ้ยนะครับ <laughs> ขายของด้วยเอาเฉลยก็ได้จริงๆแล้วมันคือเก้าอี้ครับผม
ที่สนาม
เป็นเก้าอี้ใช่ไม่เป็นเก้าอี้เหมือนแบบเก้าอี้เปผ้าใบอยู่ตามชายหาดอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มี ได้ไหมครับ แล้วก็มี ลูกบอลครับลูกบอลชายหาดใช่แล้วก็มีการ์ด special เลยคือการ์ดนี่แหละครับเขาเขียนมาให้ว่า thank you มากๆที่ support เขาอะไรประมาณนี้ครับ
ปลื้มใจไหมครับเป็นไง
โอ้ยดีใจมากรู้สึกว่าแบบถูกหวยแล้วถูกหวยอีก ใช่โชคดีมากมีแต้มบุญเยอะก็ขอให้มีแต้มบุญอย่างนี้ตลอดไปครับ
ตอนนี้เห็นว่าเป็นกล่องใหญ่ๆเลยช็อกเลยมาทีแรกบอกว่าโหชิ้นใหญ่จังอะไรอย่างนี้
ตกใจคือก่อนอื่นเลยทุกคนในบ้านอย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งแตะฉันต้องแกะก่อนอะไรแบบเนี้ยแบบเอ้ยอย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งมีใครแตะนะน้องสาวก็ตื่นเต้นเพราะว่าน้องสาวก็ชอบพี่แจ็คด้วยก็เลยแบบโอเคโอ้ยเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันดีกว่าก็เลยตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปแล้วก็เปิด
ตอนแรกเราเดาเลยพอเห็นกล่องเราเดาว่าเป็นอะไร
เดาตอนแรกเดาคิดว่าเป็นกรอบรูปมากกว่าครับเป็นกรอบรูปพี่แจ็คแล้วก็อาจจะมีแบบกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งให้มาอะไรเงี้ยเป็นกรอบรูปเพราะว่าเห็นเข้าไปดูใน IG ทีมหวังแล้วก็ไปดูคนที่แท็กมาอย่างเงี้ยก็จะมีคนได้กรอบรูปเขาพร้อมลายเซ็นอะไรแบบเนี้ยจนกระทั่งเราแบบเฮ้ย แกะเลยก็แบบเฮ้ย ยังไม่เคยเห็นมีใครได้เลยนะอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยแบบโอ้โหแบบรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทีมหวังดีไซน์มากๆครับผม
แล้วจะใช้ไหมครับสินไอตัวผลิตภัณฑ์นี้
กล่องผมยังไม่กล้าเอาทิ้งเลย
โอ้โห
ไอ้กล่องที่ส่งมาผมไปพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์หมดทั่วกล่องแล้วก็เก็บไว้บนบ้านตอนนี้ไอ้ตัวเก้าอี้ผ้าใบผมยังไม่กล้าแกะเลย <laughs> ยังตั้งไว้อยู่ที่เดิมแบบกล่องเลยครับใช่ เยอะมาก
ลูกบอลก็ขึ้นชั้นโชว์เลย
ๆลูกบอลไม่เป่าเลยไม่แกะออกจากถุงด้วยไม่กล้าแกะ
ไม่เปล่า
<laughs> กลัวมันรั่วกลัวใครทำรั่วอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเราตอนนี้เราปลื้มใจแบบนี้เราจะมีอะไรจะมอบ ให้เขาบ้างไหมเออ
อ่าแน่ๆเลยก็คือผมก็ support พี่เขาครับ support เขาอย่างเช่นอัลบั้มใหม่อย่างเงี้ย ผมก็สั่งมาเลย
อืม
สั่งเพราะว่ามันสั่งทางเว็บมันสั่งได้ที่อเมริกาก็สั่งจากอเมริกามาใช่ครับก็รอเร็วๆนี้แหละครับอาจจะมีแบบคลิป unbox ให้ดูอัลบั้มใหม่เขาอะไรแบบเนี้ยใช่
อืม
เราสั่งมากี่บ้าง
ผมสั่งมาบั้มหนึ่งครับบั้มหนึ่งแล้วก็แพงสุดเลยนะ
เออ
เออ
คิงหน่อยเราก็ต้องแพงหน่อยแต่จะเหมาหมดเลยเราก็ไม่มีอะไรจะกินนะ <laughs> เราขอทำงานด้วย <laughs> แต่มันก็เป็นความสุขนะ
อืม
เออเราก็ต้องค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บแหละเพราะว่า คอลเลคชันพี่เขาก็มีหลายแบบทั้งตัวอัลบั้มแล้วก็ตัวเสื้อมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ละแบบทั้งเสื้อก็ต่างสีมีเสื้อ
อืม อืม
hood แล้วก็มีเสื้อแขนยาวแขนสั้นอีกแล้วก็มีหมวกอีกโอ้โหมีเยอะมากเลยเก็บหมดเลยขอทำงานก่อนดีกว่าครับ
อืม แต่ก็ตั้งใจว่าจะแบบว่าเป้าหมายก็คือจะเก็บให้ครบทุกบั้มใช่ไหมพี่เต้ย
โอ้ยก็เก็บนะอย่างล่าสุดก็มีคนมาแฟนคลับเขาก็รู้ว่าผมชอบแบมแบมผมก็ไปเปิด
อืม
บั้มแบมแบม
อืม
บั้มแบมแบมสองสีที่มีสีชมพูกับสีเหลืองใช่เดี๋ยวก็จะลงคลิปเร็วๆนี้แหละครับอาทิตย์นี้แหละเปิดบั้มแบมแบมก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเราก็ได้เซอร์ไพรส์ด้วยด้านในมันก็มีอะไรหลายๆอย่างให้เซอร์ไพรส์ครับ
อืม อืมอย่างช่วงนี้แฟนๆก็อาจจะเรียกร้องว่าอยากจะเห็นพี่เต้ยเต้นเหมือนพี่แจ็คสันบ้าง
ยากครับพยายามฝึกแล้ว
<laughs>
นั่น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 นาอะไรเงี้ยโอ้ยากมากเลยมันเป็นแบบความสามารถเฉพาะบุคคลจริงๆ
เออ เออมีแอบซ้อมบ้างไหมคะแบบ
ใช่ ซ้อมคนเดียวครับแต่ไม่กล้าเต้นให้คนอื่นดู
เออ
อย่าเลย
<laughs>
อายเขาเดี๋ยวพี่แจ็คผิดหวัง
เออ <laughs> เต้นหน้ากระจกเงี้ยเหรอครับพี่เต้ยเวลาแบบแอบซ้อมเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่เราก็มีเต้นของเราเองแหละแต่ไม่กล้าโชว์คนอื่นหรอกครับ
อืม
แต่อย่างล่าสุดผมก็ร่วม
อืม
challenge กับเขานะ
เออ
ร่วม challenge ของพี่แจ็คเหมือนกันเพลงใหม่พี่แจ็คก็ไปติดตามดูได้ในแอปพลิเคชันหนึ่งครับผม
อืมเป็นยังไงร่วม challenge กับพี่แจ็คแล้วแฟน
ก็บอกก็น่ารักดีตลกดีผมก็ทำไปเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุข
ๆอืม
แล้วก็อยากอีกเป็นช่องทางหนึ่งที่เราอยากจะ
อืม
support พี่เขาด้วย เห็นพี่เขาอยากแบบ อยากให้คนมาร่วม challenge เยอะๆเราก็เลยอ่ะสักหน่อย
อืม
ไม่เคย ทำคลิปเต้นเลยนะใน
<laughs> จริงเหรอ
TikTok อ่ะเออจนกระทั่งแบบ เอาหน่อยวะคลิปแรกเลยอ่ะเอาหน่อยไปพี่แจ็คนี่แหละจะได้มีอะไรคุยกับเขาหน่อยว่าแบบคลิปแรกเต้นกับพี่แจ็คเลย
อืม อืม take เดียวผ่านปะ
ครับ ไม่อยากจะบอกนะ
เออเออ
ว่าเต้นหลาย take มาก
กี่ take
แล้วเราก็เลือกว่าแบบเออเราจะเอาตลกนิดนึงไหมหรือว่าจะเอาแบบ
อืม
คือไอ้คลิปที่ออกไปคือไม่ได้ตั้งใจเลย มันก็แบบคือมันคือคลิปแรกด้วยซ้ำที่ทำแล้วก็คลิปต่อไปมันก็โอเคมันก็เต้นมันอาจจะแบบเอ้ยเราไม่ได้เก่ง
อืม
skill เต้นขนาดนั้น เราเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติดีกว่า
อืม
เอา take แรกดีกว่าก็เลยเลือกเอา take แรก
อืมพอ
แต่เต้นมาประมาณ2เกือบ3ชั่วโมง
อืม
คือเต้นตั้งแต่ background ด้านหลังสว่างจนกระทั่ง background ด้านหลังมืดอ่ะ
เออ
เออ แบบโอ้
ยัน เออตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกดิน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆจนกระทั่งแบบ6 โมงเย็นอ่ะคือแบบ เต้นนานมาก เต้นนานจริงจังกว่าซ้อมเต้นงานช่องอีก
<laughs>
ท่ายากไหมคะท่ายากไหม
<laughs> มันเป็นแบบ improvise ครับ มันเป็นแบบเต้น
อืม
improvise แล้วแต่ว่าเราจะรับส่งหมวกพี่เขายังไงใช่
อืม พอได้ทำ challenge แล้วพี่แจ็คสันมี feedback กลับมาบ้างหรือยังคะ
โอ้ยพี่เขาก็คอมเมนต์กลับนะ
จริงเหรอ
คอมเมนต์กลับก็ดีใจแล้วเขาคอมเมนต์แบบ
เออ
ตะเบะกลับอ่ะ
เออ
หมายตะเบะกลับคือแบบรับทราบนะอะไรแบบเนี้ย
น่าจะแบบว่าเฮ้ยเป๊ะมากอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่หรอก
เออ
เขาไม่กล้า repost เลยนะ
<laughs>
<laughs> เขาไม่กล้าเอาไปโพสเลย
เออ
ผมก็กะแล้วแหละว่าเขาไม่กล้าแน่ๆนอนเลย
อืมแต่ก็ดีใจมากที่เขาแบบมาคอมเมนต์และได้เห็นแบบที่เราทำ challenge กับเขา
ใช่ใช่แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับที่เขาได้เห็นฝีไม้ลายมือในการเต้นของเรา
อืมหลังจากนี้ก็จะทุ่มเททำทุก challenge ของพี่แจ็คสันเก็บทุก challenge เลยไหมคะ
เออเอาประเมินตัวเองด้วยดีกว่าอันไหนทำแล้วไม่น่าเกลียดก็จะทำครับผม
แต่เราก็สู้นะเพราะว่าเราสู้มาแล้วตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันตกนะพี่เต้ย
เออเราก็สู้ตายครับผม
เออ <laughs> หลังจากนี้ก็คงไม่ใช่ปัญหาแล้วมั้ง
หลังจากนี้ โอ้ยถ้าเกิดมันเป็นท่าเต้นเป๊ะๆแบบพี่เขาเลยแบบเพลงนั่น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 อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็ยากเหมือนกันนะ
อืม
เออคลิปนั้นก็พยายามเคยพยายามจะทำแล้วก็ไม่รอดครับผมเหมือนไส้เดือนโดนย่างเลยไม่เอาดีกว่า
พอเราปล่อยคลิปมานี่แฟนคลับก็คาดหวังใน challenge ต่อไปไงว่าหุ้ยอยากเห็นแบบ คุณเต้ย
<laughs> อย่าคาดหวังเลยขอร้อง <laughs> เราจะไม่ผิดหวังจะได้เจอพี่แจ็คแจ็คสันหวัง <laughs> เออ
เออต่อไปจะไปคอนเสิร์ตพี่แจ็คใช่ไหมคะ
ถ้าเขามีก็จะหาโอกาสไปครับผมหาโอกาสไป
อย่างล่าสุดได้ไปไหมคะ
ล่าสุดอ๋อล่าสุดไม่ได้ไปล่าสุดติดถ่ายละครติดงานนี่แหละครับใช่ที่มีน้องแบมแบมด้วยล่าสุด
อืม
อืม
ไม่ได้ไปใช่ใช่ไม่ได้ไปครับพลาดอันนี้ครั้งนี้พลาด
อืม เออ รู้สึก fail ไหมฮะในการพลาดในครั้งนั้น
ก็น่าจะมีอีกเร็วๆนี้แหละในไทยคิดว่านะ
เออ
คิดว่าเราอากาเซ่ก็น่าจะรู้ดีว่าน่าจะมีอีกเร็วๆนี้
อืม
เขาให้ของขวัญมาขนาดนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
โอ้ยก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทีมหวัง
อืม
ดีไซน์ไทยแลนด์ด้วยครับที่ให้ของขวัญ special gift ที่วิเศษมากๆในฐานะที่ผมเป็นแบบอากาเซ่คนเล็กๆคนหนึ่งที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานพี่เขาไม่คิดว่าจะได้ไม่คาดหวังด้วยซ้ำว่าจะได้อะไรตอบแทนเพราะว่าเราทำด้วยแบบเออเรามีความสุขที่จะทำเราทำเพราะว่าเราอยากทำเราทำเพราะว่าเราชื่นชอบพี่เขารักพี่เขาอยากให้พี่เขาแบบ
อืม อืม อืม
มีความสุขเพราะว่าพี่เขาก็ ผมชอบคำเขามากเลยเขาชอบบอกว่าอยากให้ทุกคนรักในสิ่งที่ตัวตนเขาเป็นเพราะว่าผมเองก็ชื่นชอบในสิ่งที่แบบพี่เขาเป็น
อืม อืม
อืม
พี่เต้ยรู้สึกไงบ้างกับการที่แฟนคลับอะก็ชื่นชมตัวในตัวของพี่เต้ยเองว่า ใช้แบบว่าไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์เหนือกว่าแบบพวกแฟนคลับทั่วไปเลยอย่างเงี้ยเออ
ผมคงทำบุญมาเยอะแหละมั้งครับ
เออ
แล้วแต้มบุญมันก็จะไปหมดเลย <laughs> คราวนี้
เออ
ไม่รู้จะถูกอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่าอย่างล่าสุดผมก็ไปเกาหลีมาอย่างเงี้ยก็ไปเจอคุณแม่หัวหน้าวงด้วย JB ก็ไปคาเฟ่เขาก็แบบไปคุยกับคุณแม่เขาออกมาน่ารักมากๆแล้วก็บอกว่าเขาก็คุยกับผมหมดแล้วเดี๋ยว
อืม อืม อืม
JB จะมีคอนที่ไทยนะจนกระทั่งแบบเออเขาประกาศเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามาไทยก็
อืม
มีโอกาสไปดูนะด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคได้ครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมก็จะไปดูผมก็พยายามล็อกคิวกองละครไว้น่าจะติดกับปิ่นอนงนี่แหละครับอาจจะแอบแอบไปหรือเปล่า ไม่ <laughs> รู้จะแอบไปได้หรือเปล่าบอกขนาดนี้แล้วเขาคงไม่ให้ไปแล้วแหละ
ตอนนี้คือใส่เลือดอากาเซ่คือ100%แบบเต็มเลยใช่ไหมฮะพ่นเลยใช่ไหม
ก็ ลามไปเกือบ7 คนแล้วครับตอนเนี้ย
<laughs>
ไม่ตายเออไม่คิดว่าจะขนาดนี้เลยครับมันแพร่เร็วมากเลยพอดูคลิปเข้าไปเรื่อยๆเขาก็พอเขาอยู่7
เออ เออ พอแล้วเนาะ
คนก็น่ารักดี
อ่า
ครับผม
อ่ะโอเคครับโอ้พี่เต้ยค่ะ
ขอบคุณครับ